เมื่อกี้เนี่ยผมเหลือบมาเห็นนิดหนึ่งพี่ไอตัวนี้นี่คืออะไรพี่
โอ้ยตัวนี้เป็นตัวดักแมลงวันทอง
อ๋อ
คือกาวดักแมลงวันทอง
แล้ว แล้วตัวนี้มันช่วยได้เยอะไหมพี่
แต่เยอะนะถ้าเราวางไว้รอบเนี่ย
เวลาเราไปซื้อเราเราบอกว่ากาวอะไรฮะ
ไอ้ ดักแมลงวันทองจับจับแมลงวันทอง
เป็นกาว อ๋อคือเผื่อท่านผู้ชมนะครับมีปัญหาอยู่สามารถไปเขาเรียกว่าไปใช้ได้ตัวนี้เราสามารถเอากระป๋องอะไรก็ได้
แต่ว่าแต่ถ้าจะแนะนำให้ใหม่เนาะแต่จะแนะแนะนำให้จริงๆแหละไปซื้อตัวล่อมาดีกว่า
อ๋อมันมีขายด้วย
นี่
มีขายแต่ว่าถ้าอยาก ประหยัด
เราไปซื้อเขา
<laughs> แบบนี้ง่ายกว่า
เฮ้ยตัวตัวตัวล่อจะประหยัดกว่านี้
อ๋อจะประหยัดกว่าอีก
อ่าเพราะซื้อมาแล้ว
อ๋อตัวนั้นมันช่วยได้เยอะไหมพี่
มันมันมีมันมีอยู่กระป๋องหนึ่งตรงนู้นเห็นไหม
มันช่วยได้เยอะไหมพี่ตัวนั้น
จนเขาไปไม่เห็นออกมามีเทียบตัวล่อนะตัวที่เองเอา มันไม่ใช่สารเคมีหรอกของมันนี่มันจะเป็นเขาทำกลิ่นมาไงไม่รู้ที่ไปดักในแรงมันทองเขาไปกินมันจะตายอ่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคไป
มันถูกตัวนั้นมันจะถูก
ครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้มันแพง
อ๋อโอเคอ่าเขาเรียกว่าดักแมลงวันทองนะครับเผื่อบางคนเอาไปใช้นะครับกับพืชสวนอย่างเช่นแบบเจอปัญหาแมลงวันทองอะไรเงี้ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นี่ครับตัวดักแมลงวันทองนะครับ เผื่อใครอยากเอาไปใช้พี่ข้างในนี้มันคืออะไรพี่
มันเป็นตัวเป็นเป็นไอ้ มันบอกว่าไม่ใช่สารเคมีแต่มันมันว่าเป็นอะไรไม่รู้ในซื้อเข้ามาเลยมาชุบสำลีเหรอ มันจะเป็นกลิ่นล่อล่อล่อแมลงวันทองเข้าไป
อ๋อแต่พอมันเข้าไปปุ๊บมันตายเลย
ใช่
อันนี้ก็เอาไปเกี่ยวไว้ในสวนได้
ใช่
สามารถลดแมลงวันทองได้
โอ้ลดได้เยอะเลยแหละ
โอ้โหลดได้เยอะเลยนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่ตัวนี้พี่
เอา ไอตัวกาวก็ติดนี่ก็ติดมันบังเอิญมันเป็นหนามมะม่วงมันอยู่ต้นมะม่วงพอดีเนาะ
อ๋อ
มันมามากใหญ่
อันนี้เราไปซื้อเขาแพงไหมพี่กี่บาท
ถ้าตัวนี้มันมันร้อยกว่าบาทเอง
ร้อยกว่าบาทนะครับถือว่าเป็น
มัน
ตัวช่วยที่ดีเลย
ร้อยกว่าบาทเองเอามาชุบสำลีหอยแฝงไว้
แล้วก็ไปซื้อบอกว่าน้ำยาล่อแมลงวันทองถูกไหมครับ ไปซื้อมานี่ใช้ได้นานไหมพี่
ก็นานอยู่
ประมาณประมาณกี่ครั้งพี่ถึงจะหมด
ถ้าคำมาหมดนี่มันอยู่ที่เองแหละหมดไม่หมดกันเนาะแต่อยากเปลี่ยนมันไวๆก็เปลี่ยนไปเลย
อืม อ่าอืมต่อต่อหนึ่งครั้งเนี่ยใช้กี่วันถึงมันจะไม่มีกลิ่นแล้ว ถึงมันจะล่อแมลงวันทองไม่ได้
แต่ในในในฉลากเขาบอกว่า สักวันอ่ะ ไม่รู้ ครึ่งครึ่งเดือนยังไงเนี่ย
สิบห้าวัน
ใช่เขาให้เปลี่ยน
สิบห้าวันให้เปลี่ยน แล้วหนึ่งขวดนั้นน่ะกี่ซีซีฮะ
คือร้อยซีซีมั้ย
ร้อยซีซีแสดงว่าโอ้ได้ประมาณยี่สิบห้าสิบครั้งได้อยู่นะถูกไหมฮะ
แต่ไม่เองเองทำหลายอันนะนะ
อ่ะฮะ
อืมไม่ใช่เองทำเดียวทำหลายอันไป
อ๋อโอ้นี่ครับ บางคนถามมาในเพจเยอะมากบอกว่าอาจารย์ครับ บอกวิธีแก้หน่อย แมลงวันทอง
เออ
บางทีไปเจาะฝรั่งเจาะอะไรเงี้ยฮะ
ตัวนี้ใช้ได้หลาย
ตัวนี้ช่วยได้เยอะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่ตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมฮะ
ที่จับนะนะ
ช่วยไม่ให้ไปเจาะพริกเราเนี่ย
โอ้ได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 ้
ได้เยอะนะ
ได้เยอะได้เยอะ
เจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
ถูกไหมฮะ อันนี้เอาไปทอดกินต่อได้อีกอ๋อไม่ได้นะ
โอ้ ย
<laughs> โอเค ฝากไปด้วยครับอันนี้สามารถไปทำเองได้นะครับ ประหยัดด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทได้ประมาณห้าสิบ
ร้อยร้อยกว่าบาทประมาณสองร้อยแล้วตีไป
อ่าประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ
ตัวเองอ่ะ
โอเคอันนี้ทริคดีๆนะครับสามารถนำไปใช้ได้ครับ
เรามาทำได้หลายอันอยู่